ป้าสวัสดีพี่ มีรายการวันที่1นะ
ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
อายุ28ย่าง29ครับ
อ๋อยังไม่แตะ30เนาะ
ครับยังครับ
ไฟท์นั้นกับรุ้งนารายณ์แล้วก็รักษา
ครับพักไป3 เดือนครับ
ซี่โค
ซี่โครงครับ
รงหัก พักไป3 เดือนแล้วกลับมาเจอกับเพชรสมจิต
ครับ
ที่กลับมาที่แล้วเพชรสมจิตที่ภาคที่เท่าไหร่อะ
ภาคที่5ครับ
ภาคที่5ก็แพ้เพชรสมจิตไป
ครับผม
กับเพชรสมจิตสรุปว่ากี่รอบ5 รอบ
4 รอบเอ้ย5 รอบชนะ1ครับ
ชนะ1 รอบ
ครับ
ยังอืดๆอยู่ไหมหรือว่ายังจุกๆอยู่ไหมไฟนั้น
ก็ยังช่วงนั้นก็อืดครับแต่ว่าแรงยังไม่หมดครับช่วงนั้นแต่ว่าร่างกายอืด
แต่ชกกับเขาชกยากเนาะ
ครับชกยากครับเป็นนักมวยที่ชกยากครับ
ร่างกายอาการบาดเจ็บตอนนี้คือเข้าที่เข้าทางแล้ว
ครับผม
อ่ะไฟต่อไปที่จะชกวันที่1เจอกับเพชรศิลานักมวยรุ่นน้องฟอร์มสดขึ้นมาเป็นไงบ้างพี่มอง
ครับ ครับผม ก็เป็นมวยฝีมือจังหวะฝีมือดีครับ
ซ้ายดี
ครับซ้ายดี
ฝีมือจัดเหลี่ยมดี
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผ่านได้ไม่ได้น้องเขาผ่านยากเลยเนาะ
ก็ ครับก็ใช้ ความเก๋าครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้กำลังนิดหน่อยครับ มวยเจอมวยฝีมือต้องเดินชนครับ ถ้าไม่ชนเราก็จะเสียเปรียบครับ
แล้วก็เอา อาวุธหนักๆขู่เข้าไป
ครับผม
ลูกบ้าลูกวิน
ครับผม
เข้าค่ายมากี่วันแล้ว
เข้าค่ายมา2 อาทิตย์แล้วครับ2 อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ
ก็เคี่ยวๆมาตลอดนะพี่นะ
ครับผมก็ซ้อมทำร่างกายมาเรื่อยๆครับ
114 ปอนด์นี่มีปัญหาไหมพี่
ไม่มีครับก็น้ำหนักนี้ก็ พอดีครับ113ก็ยังทำได้ครับทุกวันนี้12 13 14ครับตอนนี้ปล่อยๆ122ครับ
14นี่ทำถ้าเป็นกิโลอะ
ก็น่าจะ55 56นะครับ
ทำทั้งหมดประมาณกี่โลได้พี่
ประมาณ3 โลครับ
ประมาณ3 โลก็ไม่เยอะ
ถ้าช่วงพักก็น้ำหนักประมาณ นี่แหละครับ122แต่ถ้าเราพักก็ประมาณ125 126แต่ช่วงนี้ช่วงระยะซ้อม
ถ้าช่วงซ้อมมันจะอยู่122 ปล่อยๆนะถ้าคิดเป็นปอนด์นะแต่ถ้าช่วงหยุดไปเลยแบบโควิดเนี้ยก็จะพุ่งไปถึง 125
ครับผม ครับ ถ้าสมมติว่าผมซ้อมเนี่ยผมหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะขึ้นมาได้น้ำหนัก ก็จะขึ้นมา125 126ครับ
ไฟนี้กับไฟเพชรสมจิตไฟไหนร่างกายดีกว่า
ก็สูสีกันครับ ก็ดีเท่าๆกันนะครับเพราะว่าก็พักไปนานเหมือนกันครับ
อ่ะก็กับเพชรศิลาต้องเดินติดตัวอย่าให้น้องเขาหายใจได้ลูกหนักๆก็ขู่เข้าไป
ครับผม ครับผม
นะครับดูว่าช่วงหลังน้องเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะไหมพี่ในมุมมองพี่
ก็ ฝีมือดีครับเป็นมวยที่ต่อยจุกจิกหน่อยครับเหลี่ยมเยอะนิดนึงครับแต่เวลาเข้าไปผมก็ต้องระวังด้วยครับเพราะน้องเขาก็มีศอกเสริมด้วยครับ
ของพี่ก็มีศอกอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็มีศอกเสริมมาแล้วก็ดูว่าไฟที่เจอกับแพรวพราวเขาก็ใช้ศอกได้ดี
ครับผมใช่ครับ
เอาฝากถึงเพชรศิลาหน่อยครับ
ก็ให้น้องสู้เต็มที่ครับ แพ้ชนะก็เป็นเกมกีฬาครับ ครับผม
ไฟที่ถ้าชนะได้อยากเจอใคร
ก็แล้วแต่เสี่ยโบ๊ทครับ
อยากล้างตาโอ้ลุงอะไรไม่ได้แล้วเนาะ
ก็เพชรสมจิตก็ ขอพักก่อนครับช่วงนี้ครับก็ทำร่างกายให้แข็งแรงคนนี้ก่อนครับ
ส่วนกับลุงนารายณ์ก็คงยากแล้วเพราะว่าเขาไปสิงคโปร์แล้ว
ครับ ครับไม่ได้ต่อยกันนะครับ
ไฟนั้นยก3พี่ไปโดนอะไรนะ
โดนเข่าครับเดินเข้าไปต่อยหมัดเขาแทงเข่าสวน
แล้วก็คือมืดไปเลยเหรอ
ไม่ครับคือ
ไอช็อตที่มืดไปเลยโดนศอกเหรอหรือว่า
มัน ผม โดนหมัดหรือเปล่าแต่ผมตอนที่ผมจุกใช่ไหม
ที่กับลุงนารายณ์อ่ะ อ๋อที่ตอนที่จุกนี่คือ
จุกคือศอกเฮ้ยคือหลักแทงซี่โครงมันเจ็บแล้วครับคือแบบมันแน่นหน้าอกแล้วมันหายใจไม่ค่อยทั่วแล้วครับ
โดนดักแทงใช่ไหม โอเคครับขอบคุณครับ